สมาชิกของกลุ่ม เอ็ม ซิก ได้สื่อไปเจอความลับของกลุ่ม Mirror และภายในโลกกระจกก็เกิดอาการบั๊กเป็นเรื่องปกติของมันอยู่แล้ว อือฮึ อะไรและเค้กคือสมาชิกของกลุ่ม เอ็ม ซิก พวกเขาถูกส่งมาเพื่อทำภารกิจ ช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ที่ถูกลักพาตัวไปโดยแฮกเกอร์ และภายในโลกกระจก ไม่สามารถ log out ออกมาได้ ส่งผลต่อโลกจริง หลังจากนั้นอะไรและเค้กก็ได้ประสบปัญหาใหญ่ก็คือ Error พวกเขาก็เลยทำการแยกย้ายกันไป อเลน อเลน ศูนย์ตอนนี้ถูกโจมตี สถานการณ์นายเป็นไงบ้าง ฉัน ขาดการเชื่อมต่อ สวัสดีครับ ผมคือ N Hazs นะครับกับเกม Into Mirror นะครับ ไปกันเลย แล้วก็ฟันไปครับ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะ ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วประมาณหลายรอบอยู่ ถ้าเห็นผมรู้จุดๆนั้นแล้วทำอะไรแล้วรู้รู้หมดว่ามันอยู่จุดไหน ก็ไม่ต้องสนใจและไม่ต้องสงสัย เพราะผมผ่านมาแล้วยังไงล่ะ แค่มาเล่าใหม่ให้ดู มึงเป็นใคร มึงมาทำเหี้ยอะไรที่นี่ ใส่หัวไปให้พ้น โอเค ไม่น่ามาเลย พี่เขาไล่กูแล้ว โอเคกระโดด นี่ก็จะเป็นโหมด tutorial นะครับ มันสอนเราอยู่ตรงนี้ status ของคุณ กดมาก็ซื้อเลย เอามา โอเค ซึ่งผมเล่นไปแล้วนิดหน่อยนะครับ นี่ไง สังเกตจาก Hidden Chip ที่ผมที่ผมเก็บมาสามอัน นั่นแหละครับ โอเคเก็บมา ผมเล่นไปแล้วนิดนิดหน่อยเอง ไม่ได้เล่นไปเยอะมาก โอเคยิงไป เอา level up พอดีเลย <laughs> เป็น damage เลยดิ นี่ดีกว่า crit นะครับ ต้องการอยู่พอดี เดี๋ยวค่อยเก็บเลือดเอาก็พอ ให้ Hidden Chip มัน ยังไงดี ให้มันเก็บเก็บเยอะๆแล้วก็ให้มันให้เลือดเทเนี่ยน่าจะดีนะครับ โอเค แล้วผมก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ใครๆหลายๆคนแม่งมาแล้วก็ทำอย่างเงี้ย เป็นเงี้ย เฮ้ย ไปกันวะ เฮ้ย ไปไง <laughs> กูยังจำได้เลย อย่าว่าแต่คุณแล้ว ผมก็เป็นนะ เป็นกันทุกคน ไปกันต่อ เฮ้ยชุบฟันไป หนึ่งที ฟันไป ใช้ปืนเป็นประโยชน์นะครับอุตส่าห์มีปืนทั้งที ยิงไป มันขึ้นให้อ่านแต่กูไม่ได้กดอ่านเลยเมื่อกี้นี้กูกดก่อนเลย <laughs> โอเคขึ้นไปเลยครับ แม่งไม่ให้กดอ่าน กูไม่ได้อ่านเลย กูกดเลื่อนยิงมันก่อน <laughs> ไป นี่ก็รอก่อนนะ มันเป็นบทนำของเกม Lemon Jam Studio and Anno Studio Present อืม สองค่าย ชื่อค่ายนี่ คนทำเกมนี้ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย Into Mirror เอ้ย เสียงต้องหล่อเท่ ถ้าไม่หล่อเท่มันก็จะไม่เท่ แล้วเสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ กลับไปปกติดีกว่ามา กลับมากลับมา ไม่เอาแบบนี้ ไป
The year twenty seventy-six.
ปีสองพันเจ็ดสิบหก Mirror หรือคือกระจกนั่นเอง
The open beta of Virtual World Mirror has come to an end and entered the commercial stage.
Mirror ก็ได้ทำการเปิดเป็น Open Beta และภายในก็มีการค้าขายขึ้นมา
The Mirror device connects human brains and brings them into the virtual world.
อุปกรณ์ที่ใช้เชื่อม ต่อกับสมองของมนุษย์นั่นก็คือ และจะ พาเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้ อืมฮึ
Human beings depend so much on this type of technology.
และมนุษย์ ก็จะหันมาใช้อุปกรณ์นี้กันอย่างล้นหลาม
The company behind it, Mirror Group,
แล้วก็ได้เป็นเปิดเป็น บริษัท Mirror กลุ่มขึ้นมา
enjoys wild success and has become the largest company in the world.
และก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นบริษัทชั้นนำของโลก
But within Mirror World, there are dark secrets around every corner.
แต่ภายในโลกกระจกนั้น ก็มีมุมมืดแอบซ่อนอยู่
In Mirror World,
ภายใน Mirror
just who are you?
อาจจะเป็นคุณก็ได้ โอเคครับอาจจะมีแปลผิดแปลถูกมานะขออภัย เริ่มเกมเลย เอาโอเคมาละ เลียงฮุย business tickets เอ่อธุรกิจของเลียงฮุย ไม่รู้ประมาณนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก อาจจะมีแปลผิดแปลถูกกันได้ ซึ่งผมขออภัย ถ้าผมแปลผิดตรงไหนก็มาบอกกันได้ แต่ก็อย่ามากแล้วกัน เพราะว่าผมบางครั้งก็รำคาญเหมือนกัน โอเค ไป นี่ไง กล่องฟันมา เอาเงิน หมาหมาไอ้เหี้ยทุกเกมแม่งหมาต้องน่ารำคาญทุกตัวนะ ผมบอกตรงๆ ไม่รู้ทำไม เห็นหมาแต่ที่กูรำคาญทุกรอบ โอเค สวย โอเค level up งั้นเอามาเป็น damage เอาเป็น crit นี่แหละ crit คือการสร้างความเสียหายเพิ่ม เพราะฉะนั้น crit นี่แหละดีสุด เอาเอาโอเค ข้างล่างมีตัวหนึ่ง ซึ่งเกมแม่งเป็นเกมแนว stealth นะครับ จะตายบ่อยไม่ได้ ไม่ได้ก็เพราะว่ามันเกิดไกลนะครับ จุดเกิดแม่งอยู่อีกที่นึงเลย ตายทีนี้คือมึงเดินแบบหลายโลอะ <laughs> เดินไกลเลย โอเคเก็บกล่องมา โอเคได้มาแล้ว Call Reboot เอ้ย รี รีบิว เออ อ่านผิด <laughs> ฟันไป สวยงาม ไปกันต่อเลย เอ้าหล่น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 เกือบแล้ว ขึ้นมา ยิงไปหนึ่งที โอเค ฟันไป เอาโอเค level up สวย เอา crit ไหมกูอยู่ดี ต้องการ damage ครับต้นเกม ไม่ใช่อะไร ต้นเกมเราต้องเน้น damage ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เน้น damage มันก็จะเบานะครับโอเคนี่ฟันไปก่อนเลย เพราะเรา freedom ได้ ไม้กู freedom เดี๋ยวนี้ซอดอมซีดีซีรีส์ซีฮอมเอออะไรของกูก็ไม่รู้ มุกฝืด <laughs> ฟันไป ยิงหนึ่งที ฟังไป ฟันอะไรวะ ฟันดาบ ฟันตูด <laughs> เออ ไปเรื่อยกูแม่งเปิดประตู เอากล่องมา ยิง ยิงหนึ่งทีแล้วก็ฟันนะครับ เป็นมันเป็น step นะครับ ยิงหนึ่งทีแล้วฟัน มันจะได้ฆ่าง่ายๆ โอเค ไปต่อเลยครับ โอเคมาถึงแล้ว The Train ก็คือรถไฟนั่นเอง ไป อ้าว อเลน นายได้ยินฉันไหม สัญญาณฉันอ่อนมากเลย แต่ฉันจะทำให้มันชัดขึ้นเอง สัญญาณถูกขัดข้อง จากที่โรงงานสารเคมี มันบล็อกการสื่อสารเราไว้ นายรีบจัดการมันทีได้ไหม โอเค แล้วก็ ระบบขาดการเชื่อมต่อ โอเค เคส เคสพยายามจะคุยกับเรานะครับ แต่ก็เกิดอาการ ยังไงดี ระบบล่มนะครับ ระบบสื่อสารมันล่ม ฟันไป มึงเลยมานี่ใกล้ๆเลย ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไป ไอ้ซื้อได้ดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ เอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ ที่มีประโยชน์ ไม่ใช่มาซื้ออย่างนี้ อย่างอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่ามาซื้อ โอ้โห level up เลย มีประโยชน์กว่ามาซื้อกระสุนเล่นนะครับ นั่นก็คือถุงมือ ไปซื้อกันเลย เออว่ะใช่ ซื้อเกราะก็ได้เนี่ยมันให้เลือด แต่มันแพงไปอะ เพราะฉะนั้นถ้ามันแพงงั้นผมเอานี่ก็ได้ อ่า นี่ไง นี่ไง โอเค ได้ไปแล้ว ซื้อเลย ไปกันต่อ continue ยิง เดี๋ยวค่อยไปเก็บกระสุนเอาด่านหน้าก็ได้ เพราะข้างหน้าก็มีกระสุนเหมือนกัน นี่ไง เจอแล้ว เก็บมา อ้าว ไม่มีกระสุนเหรอ โอ้ยเชี่ยเอ้ย นึกว่าจะมีกระสุน ให้กูใช้ ไปกันต่อครับ ข้างหน้ามีอะไรไหม ข้างหน้ามี มีเฮี้ยนี่อยู่ มันคือเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคือกล้องมั้ง ไม่แน่ใจ ไป โอเค เวลาเล่นเกมต้องใจเย็นนะครับ แต่ใจร้อนไม่ได้ สุดท้ายคนที่พูดอย่างนี้คือกูแม่งต้องมาตายเองทุกรอบ <laughs> เชียบ ตรงนี้มันมีเฮี้ยนี่อยู่นี่หว่า และกูไม่มีกระสุน จุ๊บ ทันอยู่ใช่ไหม โอเค ทันอยู่ สวย เฮ้ย กระโดดเร็ว กระโดด โอเค มึงโดนระเบิดคนเดียวไป ส่วนกูไม่โดน เพราะกูรอด เพราะกูเก่งพอ อันนะ มีการชมตัวเองด้วยเฮ้ย เก็บมา เอาลงไป ลงไหมกูสอยด่างไว้ดีๆ กูจะสอยมึง เดี๋ยวคือกูจะฟันมึงแหละ เออ <laughs> เล่นไปเรื่อยนะครับ โอเค เก็บมา แล้วก็ไปกันต่อเลย Hidden Chip เนี่ย เก็บให้ครบๆนะครับ เก็บให้เยอะๆ เก็บให้บ่อยๆ เมื่อก่อนผมเคยเล่นเกมที่จบโดยการไม่เคยใช้ Hidden Chip มาแล้วนะ แล้วทุกวันนี้กูยังงงอยู่เลยว่ากูเล่นจบยังไงโดยไม่เก็บ Hidden Chip เพราะฉะนั้นเก็บเยอะๆนะครับ late game มันจะมีประโยชน์กับเรามาก ผมพูดจริงๆ late game แม่งจะโคตรมีประโยชน์กับเราเลย เคลียร์ไปกันต่อเฮียแม่งกูจะตายแล้วอาเลนแม่งเปาะชิบหายเลยโดนนิดๆหน่อยๆแม่งจะตายเลยนะครับ เห็นได้ชัดว่าอาเลนแม่งเปาะจริงนะครับคือโคตรเปาะเลย นิดๆหน่อยๆแม่งจะตายนะครับไม่ใช่อะไร โอเค level up สวยงาม เอาคลิมาให้กูดีๆโอเค hidden chip ครบแล้วไปกันต่อเลยครับ ข้างล่างก็จะมีเฮียนี่อยู่ เฮ้ย กูฟันไปแล้วนะมึงยังฟันสวนกูได้เหรอเนี่ย คือถ้าผมฟันมันไปแล้วเนี่ยมันจะชะงักนะครับ แต่มันยังฟันสวนกูได้มันไม่ธรรมดา โอเคไปต่อไปเลย ข้างหน้าจะมีอะไรเรารออยู่นะครับ Head to the factory เข้าไปในโรงงานโอเค เก็บเงินก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงกูเก็บเงินก่อนโอเค ไปข้างหน้านี่แหละ ข้างหน้าจะมีโอ้ระเบิด ระวังโดนนะครับจะเหยียบระเบิด อะไรแม่งเปาะมากนะครับโดนระเบิดนิดๆหน่อยๆแม่งจะตายหานะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร งั้นกลับไปที่เดิม ทั้งเปาะทั้งบางนะครับอาเลนแม่งโดนนิดๆหน่อยๆแม่งตายหาแล้ว โอเคฟันไป สวยงาม นี่แหละ โอเคได้ละ มีหมา แล้วคนโอเคกูฟันมึงพร้อมกันเลยดีกว่ามา เฮ้ยระเบิดระเบิดเกือบเหยียบแล้วเฮียถ้าผมเหยียบไปนี่คือเลือดลดอย่างเยอะเลยครับ บางทีอาจจะตายเลยก็ได้เพราะระเบิดมันแรงนะครับ แรงมากแรงจนอาเลนแม่งตายหาเลย หรืออาเลนมันบางเองวะ มันน่าจะบางเองแหละ เพราะเกมมัน เป็นแนว stealth อะเนาะ stealth action ผจญภัยอะไรเงี้ย แล้วแม่งไม่มี checkpoint ด้วยประเด็น ตัวเอกไม่อยากเปาะเลยนะครับ เฮ้ยอย่าอย่าไอหมาเหี้ยจะไม่มึงตีหัว โอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวขึ้นมาบนนี้โอเคสวยงาม ไอ้เชี่ยแม่งเลือดกูเหลือสิบสองเลย มีเลือดให้กูเก็บไหม กูต้องการเลือดด่วนๆเลยตอนนี้ ไม่มีว่ะ ไม่มีนะครับเลือด นั่นไง ฟันไปฟันไปโอเคสวยนี่แหละเกือบไปแล้ว เขาบอกก็มีเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยอย่ากูบอกว่าอย่าโอเค level up สวยงามนะครับ เอาคลิมา เอาคลิมาโอเค อ้าวอะไรต่อเนี่ย อาเลน ฉันไม่รู้ว่านะทำไมแต่ระบบของตำรวจนั้น มันมาเล็งนายเป็นเป้าหมายแทนซะแล้ว อือฮึ พวกมันกำลังมาโจมตีเรา นายรีบออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย ระบุ error ระบุ error อะไรของมึงเนี่ย ระบบป้องกันผู้บุกรุก โอเค ไปต่อเลยครับไอ้ข้างในเป็นตำรวจ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าไอ้สัตว์แม่งเฮ้ยเกือบตายนะครับไม่ใช่เลย ข้างหน้ามีฮิวไหม ต้องการฮิวด่วนเลยโอเคนี่ไง ไฮเดนชิป ให้ฮิวมาด้วยโอเคสวยงามนะครับ เกือบตายแล้วไม่ล่ะกูไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย ข้างล่างมีอะไรไหม โอเคมีคีย์การ์ดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไป มีคนอยู่ มาให้กูเก็บเวลหน่อยดิฮะ กูมองมึงเป็นตัวเก็บเวลในตอนนี้โอ้ยแม่งสวนมึงอาจสวนมึงอาจสวนกูผู้นี้เหรอฮะ มึงอาจสวนอาเลนผู้นี้เหรอ โอเคฟันไป อือหืออาเลนแม่งเปาะจริงนะครับดูดิ จากสี่สิบสองแม่งมาเหลือสามสิบสองแล้วอะไรก็ไม่รู้ เปาะมากเลย โอเคไป แล้วยิ่งเป็นระเบิดนะมึงแม่งเหยียบระเบิดทีนึงโอ้โหตายห่าทันทีอาเลน คือมันเปาะเวฟเฮาส์ โกดังโอเค คืออาเลนแม่งเปาะถึงขั้นนั้นน่ะ อาเลน หัวหน้าของตำรวจ มันพยายามทำให้ภารกิจของเรานั้น ล้มเหลว แต่ฉันรู้นะว่ามันพยายามโกหก กับเรื่องบางสิ่งบางอย่างจงระวังไว้ให้ดีโอเค คงไม่ต้องอ่านหรอกมั้งเหมือนเดิมนะครับ สัญญาณมีปัญหา หรือคือสัญญาณนั่นเอง เฮ้ยข้างบนมีนี่อยู่ว่ะโอเคฟันไป ก่อนไปนะครับเก็บไฮเดนชิปให้ครบก่อนนะครับไม่ใช่อะไรเฮ้ยกูกูลงผิดที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นี้ดีนะกูตั้งสติทันถ้าไม่งั้น อุ้ยอุ้ยยัดแม่ยัดแม่ไอ้เชี่ยนี่ควยสัตว์แม่งเกือบตาย โอเคเงียบไม่ใช่แล้วใช้สมองอยู่เมื่อกี้ แม่งกูเกือบตายนะครับไม่ใช่อะไร โอเค กระสุนกูหมดแล้วกูซื้อก็ได้นี่ยากอะไร โอเคขึ้นไปฟัน สวย เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอีเชี่ยแม่งเกือบแล้วถ้ามันปาระเบิดใส่ถังน้ำมันนี่ชิบหายทันที กูตายพอดีนะครับ เห็นได้ชัดว่าอาเลนแม่งเปาะจริงๆนะครับเปาะมากโดนนิดๆหน่อยๆแม่งจะตายหาแล้วนะครับ โอเคกูกลับมาทางเดิมไอ้เหี้ย ไปทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยล้นล้นล้นชิบหยุดแม่ง โอเคซื้อเลือด เพราะกูจะตายแล้วต้องซื้อ เกือบตายแล้วไม่ล่ะกูไอ้เหี้ยแม่งเลย ซื้อเลือดได้ซื้อนะครับเพราะว่า มัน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 มีให้อย่างนั้นแล้วก็ซื้อเลยกันนะ โอเค ไอเดนชิป เฮ้ยเฮ้ยแม่งนี่ โอเค ข้างล่างมีไหม ไม่มีแล้วไป ไปกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งรอก่อน ใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน หน้ามีตัวเหี้ยนี่อยู่ ยิงหนึ่งทีแล้วก็เข้าไปฟันมัน สวยงามนะครับ ชึบนี่แน่นี่นี่แน่เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่กูลืมไม่ใช่กูลืมดู กระโดดไป คุณเป็นสมาชิกตัวแทนใช่ไหม ผมไม่ชื่อว่าไทเลอร์ เป็นหัวหน้าตำรวจ ภารกิจของคุณนั้นถูกยกเลิกแล้ว และคุณ log out ออกมาจากโลกกระจกเดี๋ยวนี้เลย หยุดไปยุ่งเรื่องของมันได้แล้ว นายตำรวจ งั้นกูจะไม่ปล่อยมึงให้ไปหนีไปง่ายๆหรอก โอเค ไอ้คำว่า police chief นี่มึงควรใช้คำว่า police chief นะ police chief แปลว่า เอ่อ หัวหน้าตำรวจ ซึ่งกูก็ไม่ได้เก่งอังกฤษหรอกครับ แต่ คือ police chief มันแปลว่า มันแปลว่าหัวหน้าตำรวจพ่อครัวนะ อย่างนั้นนะ มึงควรใช้คำว่า police chief มากกว่า เอ้ย ไม่ใช่ police chief police chief อะ หรือว่าเขาตั้งใจวะ โอเค เอ้า มึงยังฟันกูถึงเหรอ โอเค สวย ต้องการเลือดด่วนแล้วตอนนี้ จะตายห่าแล้ว ด่วนๆครับตอนเนี้ย ไอ้เชี่ยแม่ง มันฟันกูได้ไงเนี่ย ทั้งที่กูฟันสวนมันอยู่นะ โอเค มีให้ตายเกิดยัง ผมจะไม่ใช้เงินครับ ตายก็คือตายครับ ไม่ไปต้องใช้เงินหรอก เวฟเฮาเหมือนเดิม ฟันไป ตายคือตายครับ ไม่ต้องจำเป็นต้อง เอ่อ ใช้เงินตายเกิดหรอกครับ มันเปลือง ตายก็เริ่มใหม่ได้ ไม่ต้องไปหัวร้อนครับ โอเค หลบทัน คีย์การ์ดอยู่นี่ ฟันไป ตัวเหี้ยของเกม อีกตัวหนึ่ง สวยงาม โอเค level up งั้นเอาเป็นนี่เลย damage ไม่เอาเลือดดีกว่า อะไรแม่งเปาะมากเลยไม่ใช่อะไร โอเค อะไรแม่งเปาะจริงนะ คือเปาะชิบหายต้องพูดอย่างงี้ ข้างบนมีเฮียนี่อยู่ โอเค ไป กระสุนไม่มีว่ะ ยิงไม่ได้ มันก็ไปกันต่อเลย continue ครับ เฮ้ยเฮ้ยเกือบลงแล้วไอ้เหี้ยมันลืมดู สถานการณ์ไอ้เหี้ย โอเค กระโดดข้ามมา โอเคกลับมาเริ่มใหม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องหัวร้อน ขอแค่อย่าตายเพิ่มก็พอมันไม่ดี เดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราเกิดไกลนะครับเพราะเกมมันไม่มี checkpoint ให้เราเกิด เฮ้ยเฮ้ยเจ็บแม่งเจ็บหนามไอ้เหี้ย โอเคสวย ว่ากูต้องเปลี่ยนดาบไปแล้วแหละ ไปใช้อันอื่นแล้ว มันรู้สึกว่าเริ่มไม่คมแล้วดิประเด็น นี่ไงมึงฟันสวนกูได้ยังไงวะทั้งที่กูฟันมึงอยู่ โอเค โอเคมีนี่อยู่นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องกลัว ข้างหน้ามีอีกไหม มี ฟันไป โอเคเงินพวกละเดี๋ยวซื้อนี่ดีกว่า อ่านี่ไงเกราะนะครับ กูจะได้อึดๆหน่อยแม่งบางชิบหาย ข้างล่างมีนี่ไหม Hidden Chip ไม่มีเหรอ ถามจริงไม่มี Hidden Chip เลยเหรอ เอ่อ Hidden Chip Hidden Chip โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนอกรอบค่อยมาเก็บเองก็ได้ ตอนนี้เล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนอกรอบผมจะมาเก็บเอง เพราะกูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า Hidden Chip ไปอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ โอเคฟันไป เอามา เอาเอากล่องมาให้กูไอ้เหี้ย โอเคเดินไปทางนี้คีย์การ์ด เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้เหรออ๋อไม่ได้ไม่ได้ ลงได้ไหมไม่ได้ตรงนี้ นี่ไงตรงนี้ลงได้โอเค สวย แป๊บหนึ่งรอก่อนโอเคไป นี่ไง Hidden Chip แล้วอีกอันที่สามอยู่ไหน รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องมีอีกอันหนึ่ง มันอาจจะซ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ โอเค ไม่มีนะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้แน่ใจก่อนนะครับแป๊บนึง ไม่เป็นไร กะว่าจะมาฟาร์มแล้วหน่อยฟาร์มไปในตัวด้วยเล่นนอกรอบครับ โอเคมา เกือบแล้วเกือบแล้วเฮีย โอเคเก็บเลือดไป สวยงามไปกันต่อเลย แต่ผมค่อยมาเก็บนอกรอบก็ได้ ไม่หาไม่เจอจริงนะครับโอเคไป ไปต่อเลยด่านอะไรเนี่ย Business โดนล้อม นี่กูโดนล้อมเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันฟันสวนกูได้ไงวะไอ้เหี้ยมันถึกชิบหายเลย เออใช่ใช่มันฟันสวนเราได้นี่หว่ามันตัวใหญ่นะมันตัวใหญ่กว่าเรา ซึ่งกูต้องเปลี่ยนดาบแล้วดูทรงไม่งั้น คงจะตีใครไม่เข้านะครับ ขนาดตีให้นี่ยังตีไม่เข้าเลย ตีตัวอื่นจะไปเหลืออะไรนะครับ โอเค กระสุนกูยิ่งไม่มีอยู่ เอ๊ะมาเร็วมาเร็วมันมาไหมโอเคมันมานะครับไปหยิบ เก็บไว้ก่อน ตัวนี้ไหมโอ้โหตรงนี้ต้องใช้กระสุนยิง แต่กูโอ้ยใช่ไหมใช่ไหม ลมปลาก่อนแป๊บนึง เสร็จยังโอเคเสร็จแล้ว แล้วก็รอนะครับ กระโดดไปแล้วก็ฟันแม่งเลย เฮ้ยกูโดนระเบิดโดนอะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ลงวะโอเคลงละ โอเคสวยงาม ไม่ไม่เอานะอย่าตายนะ กูจะตายเนี่ยใจเย็นนะใจเย็น โอเคสวยขึ้นมา ลงไปเร็ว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 โอเคทันอยู่ แล้วก็รีบกลับออกไปนะเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเครีบไปเลยด่วนๆ แป๊บนึงรอก่อนนะครับใจเย็นๆ แล้วก็ไปกันเลย เฮ้ยกูไม่มีกระสุนนะเว้ย โอเคฟันไป damage กูเบามากอ่ะดูดิ กายภาพเบาแต่ damage ขี้ไม่ยังติดอย่างแรงอยู่ ซื้อปืนมาเลย ที่นี่ก็ฟันกูจังเลยหานี่อืมโอเคโอเค level up สวยงาม เอาเป็นเลือดเหมือนเดิม โอเค ฟันไปยิงไปหนึ่งทีแล้วก็ฟันไป ยิงไปหนึ่งทีแล้วฟันไป โอเคไปต่อเลยครับ ข้างหน้ามีตำรวจโอเคสวย ข้างบนมีเฮียนี่อยู่นะครับ เชื่อมันฟันสวนกู รู้สึกว่าปืนเริ่มไม่แรงแล้วดิปืนเริ่มเบาแล้วสู้กับเฮียนี่ เริ่มใช้ยิงสู้ไม่ไหวแล้ว อะไรระบบตอนนี้ฉันไม่สามารถใช้งานมันได้ และนายต้องระวังกับดักด้วยนะของ สัญญาณขาดหาย ตอนนี้ตำรวจมันรู้ว่ามันรู้แล้วว่านายอยู่ไหน และมันรู้ที่อยู่ของนายด้วย โอเคระบบสูญหายนะครับระบบตัดขาด หรือคือตัดขาดการเชื่อมต่อนั่นเองระบบแม่งเป็นเฮียอะไรไม่รู้นะครับ ขาดตลอดเลยระบบเคสเนี่ย Wi-Fi ไม่ดีกว่าเคส จ่ายค่าเน็ตมันก็ได้นะบางที มันอาจจะไม่อยู่ที่ระบบมึงแล้วก็ได้นะมันอาจจะอยู่ที่ Wi-Fi มึงแล้วก็ได้บางทีอาจจะไปรู้ <laughs> เกี่ยวเฮียอะไร โอเค warning หรือคือคำเตือน ไม่มี hidden chip เลยเหรอวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูค่อยมาเก็บตอนเล่นนอกรอบก็ได้ ถ้าผมไปหา hidden chip ทั้งเกมมันคงจะยาวนะคลิปมันจะกินเวลา แล้วบวกกับผมขี้เกียจตัดด้วยประเด็น ใช่อะไรนะครับ ชิปมันเยอะจังวะ เออก็ดีมา ให้กูฟาร์มเงินหน่อยมา เดี๋ยวนอกรอบกูจะมาเล่นสักเก็บเวลซะหน่อย ถือว่าฟาร์มเงินไปในตัวนะครับ โอเคเอา อ้าว มีเลือดด้วย เก็บมา ไปกันต่อเลย ข้างล่างมีตำรวจนะครับ โอ้โห ตำรวจแม่งตีกูได้ไงเนี่ย ทั้งที่กูตีมึงก่อนนะเฮ้ย ได้ไปแล้ว hidden chip เอ้ยไม่ใช่ hidden chip คีย์การ์ด เออเออใช่ใช่ข้างล่างนี่ไง กูก็ลืมมาดู hidden chip อีกอันนึงอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โห กูนี่โง่เลยทั้งที่ทั้งที่เล่นมาก่อนแต่เสือกไม่มาดูข้างล่าง โอเค ไปครับไป continue เลย hidden chip มันอยู่ข้างล่าง กูก็ลืมมาดูไอ้เหี้ย แล้วอันนั้นอยู่ไหนวะ อัน scene ห้า scene ห้า warehouse อะ หรือคือโกดังอะ ไอ้ตรงนั้นอยู่ไหนวะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาเล่นเก็บทีหลังนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ส่วน part นี้ สวัสดีครับ